คดีผีเฮี้ยนตาย3ศพในใต้ท้องเรือ สวัสดีครับกับผมมอส ติดเล่า ต้องบอกก่อนว่าครับย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่มีข่าวว่าคนงานไปพบศพจำนวน3ศพที่ตายอยู่ใต้ท้องเรือแห่งหนึ่งเป็นเรือขนส่งสินค้ามาจากประเทศที่มีแผ่นดินที่กว้างใหญ่ฮะเราคงไม่ต้องบอกว่าประเทศอะไรเป็นแถวเอเชียของเรานี่เองเรือขนส่งสินค้าดังกล่าวนะครับเข้าเทียบท่าที่แถวแหลมฉบังครับหลังจากที่มาลงของในประเทศไทยเสร็จก็จะแล่นออกไปกลางทะเลแล้วก็จะกลับเข้าประเทศของตัวเองแต่ก่อนที่เรือจะกลับออกไปเนี่ยก็มีคนงานที่อยู่แถวนั้นมาแจ้งว่า พบศพชาย3คน นอนตายอยู่ที่ใต้ท้องเรือส่วนที่เป็นบริเวณเก็บสินค้าพวกคลังสินค้าที่อยู่ข้างในทั้ง3ศพนี้เริ่มจะส่งกลิ่นแล้วก็เน่ามาก คาดว่าน่าจะตายเกิน 2-3 วันแล้ว จากนั้นไม่นานก็มีตำรวจเข้ามาพิสูจน์หลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีการสันนิษฐานเบื้องต้นครับว่าผู้ตายทั้ง3คนนี้ขาดอากาศหายใจตอนที่ขณะลงไปใต้ท้องเรือแห่งนั้นแต่ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงลงไปใต้เรือแห่งนั้นฮะทั้งที่ที่นั้นนะมันเป็นที่สำหรับเก็บของเป็นโกดังขนาดใหญ่ทำให้ที่นั่นเนี่ยไม่มีอากาศพอที่จะใช้หายใจฮะเหมาะกับแค่เดินเข้าแล้วก็เดินออกเท่านั้นเองไม่ควรที่จะเข้าไปขณะที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงไป ใต้ท้องเรือที่เก็บสินค้าที่พบศพเนี่ยครับก็ยังต้องพึ่งถังออกซิเจนเลยเพราะมันทั้งมืด ทั้งเหม็นแล้วก็อับชื้นอย่างมากแล้วก็ปัจจุบันในคดีก็ยังไม่สิ้นสุดนะฮะยังมีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่เลยยังมีการไต่สวนกันอยู่และเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตอนไหน ทางเจ้าหน้าที่ที่ไปพิสูจน์ศพเบื้องต้นนะฮะก็ พบว่าทั้ง3ศพเนี่ยมีการโดนตีด้วยของแข็งฮะบริเวณท้ายทอยและก็อาจจะเสียชีวิตก่อนที่จะ มาอยู่ใต้ท้องเรือนั่นหมายความว่านี่คือคดีฆ่าอำพรางครับผมและนี่อาจจะเป็นอาการอำพรางที่ใกล้จะประสบความสำเร็จด้วย เนื่องจากอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยครับเรือลำนี้ก็จะแล่นออกจากท่าแล้วและก็จะกลับไปประเทศของตัวเองเลยไม่ได้วกกลับมาที่นี่ กระทำหรือว่าคนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยหลุดรอดแน่นอนครับเพราะกลับไปยังประเทศของตัวเอง เรื่องนี้ก็เป็นที่สยดสยองแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะฮะเพราะสถานที่เกิดเหตุนี้เป็นเรือขนส่งสินค้าค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่เลย และบริเวณที่พบศพก็ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่จะไปอยู่หรือว่าไปเดินเล่นแถวนั้นด้วยซ้ำ หลังจากที่เจ้าหน้าที่นำศพของทั้ง3คนขึ้นมาก็ได้อายัดเรือลำนี้ไว้ไม่สามารถที่จะกลับไปประเทศของตัวเองได้ ทำให้คนที่อยากกลับก็ไม่ได้กลับด้วยฮะต้องอยู่เป็นพยานที่น่าเศร้าก็คือคนงานทั้ง3คนนั้นเป็นลูกเรือที่ติดมากับเรือนี้ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางพวกเขานั้นต้องพลัดพรากมาจากครอบครัวนานแรมปีฮะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อส่งให้กับครอบครัว แล้วก็หวังว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะได้กลับไปหาครอบครัวของเขาแต่ทุกอย่างมันก็กลับสิ้นสุดลงฮะไปพร้อมกับชีวิตของพวกเขาเองด้วย ทำให้พวกเขาทั้ง3คนเนี่ยต่างคิดถึงบ้านนะคิดถึงมากๆคิดถึงจนเรียกได้ว่าจิตวิญญาณของเขานั้นแสดงออกมาให้กับผู้คนโดยรอบได้รับรู้จนมีเรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่ที่ลงไปพิสูจน์หลักฐานเล่าให้ฟังว่า อยู่ดีๆนะครับก็ได้ยินเสียงตึงตึงตึงเสียงเคาะเหล็กใต้ท้องเรือที่เอาไว้เก็บสินค้านะครับดังขึ้นมาและก็คิดว่ามันคงจะต้องเป็นผีแน่นอนเพราะในวันที่เสียงนี้ดังขึ้นมามีเจ้าหน้าที่เพียง 2-3 คนเท่านั้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะตึงตึงตึง มาจากบริเวณใต้ท้องเรือที่เกิดเหตุลำนี้แน่นอนครับว่าบริเวณแถวนั้นมันไม่มีใครอยู่แน่นอนมีแค่ตัวเจ้าหน้าที่เอง เสียงนี้ดังมากเสียงดังเท่านั้นยังไม่พอยังได้ยินเสียงสะอื้น ฮือเสียงร้องดังขึ้นมาด้วยคนตายคงรู้ว่าตัวเองนั้นคงไม่มีโอกาสได้กลับไปหาครอบครัวของเขาแล้วเลยได้ทำส่งเสียงร้องขึ้นมาหวังเพื่อให้คนเราได้รับรู้ ที่สำคัญนอกจากเสียงที่เล็ดลอดออกมาก็ยังมีคนเห็นคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเดินบริเวณบนดาดฟ้าเรือคนที่เดินอยู่บนชั้นเรือนั้นถ้าดูปกติแล้วก็อาจจะไม่มีอะไร แต่อยู่ๆคนเหล่านั้นก็เดินหายวับไปคนที่เห็นเห็นขนาดถึงว่าบอกรายละเอียดเสื้อกางเกงผิวพรรณของคนที่เดินอยู่ข้างบนนั้นได้เห็นจนชินตากันเลยท่อนล่างนั้นเป็นกางเกงขาสั้นเสื้อขาดลุ่งลิ่งแต่พอมองจ้องไปที่เท้าดีๆปรากฏว่าเท้าเขานั้นลอยห่างจากพื้นหรือมองไม่เห็นเท้าเลยด้วยซ้ำบางคนที่เห็นก็มองจ้องไปจ้องมาจ้องดีๆปรากฏว่า คนที่เดินอยู่บนดาดฟ้าเรือนั้นกลับไม่มีหัวทำให้แน่ใจแล้วว่า คนที่บนดาดฟ้าไม่ใช่คนแน่นอนเพราะเรือลำนั้นไม่สามารถที่จะให้ใครขึ้นไปได้เพราะคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดมีที่กั้นเป็นที่แน่นอนครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไหนจะแต่งตัวมอมแมมขาดลุ่งลิ่งขนาดนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะใส่กางเกงขาสั้นมาปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ไหนจะไม่ใช้เท้าเดินและเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะไม่มีหัว เพื่อนๆคิดยังไงล่ะครับเรื่องราวก็ มีประมาณนี้ครับเป็นคดีที่ยังไม่สิ้นสุดทางตำรวจก็ต้องสืบสวนกันต่อว่าใครเป็นคนลงมือในช่วงเวลาไหนเหตุใดถึงต้องลงมือแล้วมันเกี่ยวข้องแค่การเดินเรือหรือไม่หรือว่ามีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นไปอีก ยังไงเพื่อนๆก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ